เอาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนะครับหรือว่ารอบ group stage นะครับผมในรายการ limamajor สองพันยี่สิบสาม นะฮะอ่านะครับในคลิปนี้นะฮะเราจะมาสรุปนะครับผมอันดับนะครับผมแล้วก็สรุปสายล่างสายบนแล้วก็ทีมที่ตกรอบไปไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคเริ่มจากกลุ่ม A นะครับผมอันดับหนึ่งนะฮะก็เป็น Gaimin Gladiators นะครับผมเป็นทีมที่อ่าผมแทบจะไม่คาดคิดเลยนะครับผมว่ามันจะมาอยู่อันดับหนึ่งได้นะครับผมอันดับสองก็เป็น team spirit นะครับผมอันดับสามเป็น อี จี นะครับอันดับสี่เป็น Talon นะครับผมอันดับห้านะครับผมเป็น พี เอส จี แอล จี ดี นะครับผมส่วนอันดับหกนะครับผมเป็นอดีตแชมป์ ที ไอ สมัยล่าสุดอย่าง Tundra Esports นั่นเองนะครับผมก่อนอันดับห้าอันดับหกนะฮะจะลงไปรออยู่ในสายล่างนะครับผมรอเจอผู้แพ้นะครับผมในสายบนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทีมที่ตกรอบนะครับผมก็จะมี ที เอส เอ็ม Execration แล้วก็ E-Home นะครับผมซึ่ง Execration แล้วก็ E-Home นี่ไม่ชนะใครเลยนะฮะเอามาดูกลุ่ม B กันบ้างนะครับผมอันดับหนึ่งนะครับผมเป็นทีม Liquid นะครับผมที่ผมมองแล้วนะครับยังไงก็เป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้เป็นอย่างมากนะครับผมสำหรับทีม Liquid นะฮะก็ชนะไปหกแมตช์นะครับผมเสมอไปสองไม่แพ้ใครเลยนะครับผมไอ้เหี้ยไม่เต็งก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับสำหรับทีม Liquid อันดับสองเป็น Entity นะครับผมก็เป็นทีมจาก Western Europe เช่นกันนะฮะอันดับที่สามก็เป็น Shopify Rebellion นะครับผมหรือว่า อี จี เก่านั่นเองนะครับผมอันดับสี่นะครับผมเหนือความคาดหมายนะครับเป็นทีม Aster นะครับผมอันดับห้านะครับผมก็คือสายล่างนะครับก็เป็น Beast Code นะครับผมส่วนอันดับหกนะครับเป็น Hellraiser นะครับผมอันดับที่เจ็ดนะครับผมเป็น Geek Slate นะครับส่วนอันดับแปดเป็นอะไรที่ผมไม่คาดคิดเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็น BetBoom Team นะฮะหลังจากการแข่งขันในลีกของเขานะครับผมในลีก Eastern Europe นะครับฟอร์มแม่งโคตรโหดนะครับผมคือเป็นอันดับหนึ่งนะครับในลีกของตัวเองนะฮะแต่พอมาเจอในรายการเมเจอร์อย่างนี้ดันตกรอบแรกนะครับผมโอ้โหโดยที่สามารถเอาชนะได้ทีมเดียวนะครับผมก็เป็นทีม Nice นะครับผมก็เป็นอันดับที่เก้านั่นเองนะครับผมสำหรับทีม Nice นะฮะเอาครับผมมาดูจับคู่สายบนนะครับผมก็การเจอกันนะฮะก็จะเรียงเลยนะฮะอันดับหนึ่งของกลุ่ม A นะครับก็จะเจอกับอันดับสี่ของกลุ่ม B นะครับผมก็จะเรียงไปแบบนี้นะฮะโอเคนะฮะสายบนก็จะมีอยู่สี่คู่นะครับผมก็เป็น Gaimin Gladiators นะครับผมเจอกับทีม Aster Entity นะครับเจอกับ Evil Geniuses นะครับผมแหมเป็นทีมตัว E นะครับผม E นำหน้านะฮะแล้วก็team Spirit นะครับผมเจอกับ Shopify Rebellion นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นทีม Liquid เจอกับ Talon นั่นเองนะครับผมแหม อันนี้เราก็เอาใจช่วย Talon เต็มที่นะครับผมทีมที่มีคนไทยอยู่นะฮะแล้วสายล่างนะครับผม Hellraiser นะฮะจะมารอเจอผู้แพ้ระหว่าง Liquid กับ Talon นะครับผม พี เอส จี แอล จี ดี นะครับผมก็รอเจอผู้แพ้ระหว่าง Team Spirit กับทีม Spotify Rebellion นะครับผมแล้วก็ Beast Coast รอเจอกับ Entity หรือว่า อี จี นะครับผมส่วนแชมป์เก่านะครับอย่าง Tundra Esports นะครับรอเจอ Gaimin Gladiator หรือว่าทีม Aster นั่นเองนะครับผมซึ่งการแข่งขันนะครับผมก็จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับผมเวลาสี่ทุ่มนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับก็เป็นคู่แรกนะครับผมคู่เปิดสนามเป็น Gaimin Gladiator จะเจอกับทีม Aster นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสรุปตารางคะแนนนะครับผมแล้วก็ทีมสายบนสายล่างแล้วก็ทีมที่ตกรอบนะครับผมในรายการ limamajor นะครับหลังจากผ่านรอบ group stage มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นทีม BetBoom นะครับผมที่ผมคิดว่าโอ้โหไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับผมที่ไม่มึงลงไปอยู่อันดับแปดนะครับทั้งที่ในลีกที่ฟอร์มมึงสะเดวแห้วมากนะครับผมโอเคก็น่าจะมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe Channel Ball JanTaKong แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ